สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ รีวิวหน้าบออีกแล้ว มาดูรถดำแต่ละคันขึ้นจากบ่อกันครับ โอ้ยแต่บ่อลึกครับ คือขุด ขุดแล้วรอบหนึ่งก็คือลงมาขุดด้านล่างอีกครับ ลงมาขุดรอบสองครับ มาแล้วครับ ISUZU มีสไลด์ครับมีสไลด์ ตามด้วยเจ้าร็อกครับ โอ้ลึกมากเลยนะเนี่ย ดูจากด้านบนครับ ด้านบนมาด้านล่างลึกครับ รถก็มีหลายคันครับ นับไม่ถ้วนเลยครับ ฝั่งทางนู้นก็มีครับ รถขุดโกเบโก้ รถขุดซานี่ครับ มีเยอะครับ หลายคันเลย ก็รอบที่แล้วผมก็ถ่ายฝั่งทางนู้นครับ รอบที่แล้ว รอบนี้มาฝั่งทางนี้ครับ เดี๋ยวเดินถ่ายให้ <laughs> เดินถ่ายให้ทั่วเลยครับ <laughs> น้ำออกนะครับ น้ำใส กินได้ครับน้ำแบบนี้ครับ ไม่เป็นอันตราย ยู ดี รุ่นเก่าครับ เดี๋ยวจะดูว่า คันนี้ขึ้นจากบ่อเนี่ยจะแรงแค่ไหนครับ ร็อกกี้เนี่ยรถในตำนานครับ เมื่อก่อนนี่ฮิตพอสมควรครับรุ่นนี้ครับ ISUZU ร็อคกี้ ปล่อยตัวแล้วครับ โอ้ โอ้ แรงจริงๆครับ ของเก่ายังแรง ISUZU เดก้า โอ้คันนี้คอกสูงครับ คอกเนี่ยก็ทำขึ้นมาสูง รถขุดโกบิโก้ครับแพ็คคู่ ฝั่งนี้แพ็คคู่สองคันครับ โอ้ดูแต่รถขุดเขาอะ ใหม่แล้วครับยังใหม่ น่าจะ เพิ่งถอยมาใหม่ครับ ยังดูไม่เอี่ยมเลยครับ คุณปูครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะรีวิวครับ ทุกคันเลยจะขึ้นบ่อตรงนี้ว่าคันไหนจะแรงกว่า ทางขึ้นบ่อชันครับ อ้าวปล่อยตัวแล้ว slow slow ครับ เรื่อยๆครับ อ้าวเรียบร้อยครับ สไลด์ครับสไลด์ ต้องถอยตั้งหลักใหม่ครับ มาดูรอบนี้ครับจะได้หรือเปล่า โอ้ โอ้ โอ้แรงเกือบหมดครับ ขึ้นสุดตรงนี้แรงแรงเกือบ ไปไม่ได้ครับ ตามโดยจอร็อกกี้ครับ ท่อรวมเจริญครับ เสียงท่อก็สะใจมากครับ มีสติกเกอร์ชาติเจริญทรัพย์ด้วยครับ โอ้ เอฟ ซี ผมเลยเนี่ยป่าชาติ ก็ป่าชาติก็ มารีวิว บ้างแล้วแหละผมก็เห็นคลิปผ่านๆครับ เยอะจริงๆครับรถ น่าจะถ่ายไม่หมด ถ่ายไม่ไหว เยอะเกินครับ เป็นร้อยคันเลยครับ ไกลเต็มแล้วครับ อีกหนึ่งตักครับพี่น้อง ตักสุดท้ายครับ เอ สัญญาณปล่อยตัว โอ้ ไม่ไหวครับ โอ้ยกล้อเลยครับ โอ้ รถกระแรงคนขับกระแรงครับ มียกล้อโชว์ด้วยครับ ดินหกไปกองหนึ่ง <laughs> โอ้สุดยอดครับ ลุยอย่างเดียวเลยป๋า <laughs> ต่อโดยอีกคันหนึ่งครับร็อกกี้ ปล่อยตัวมาแล้วครับมาดูว่าจะขึ้นได้หรือเปล่า โอ้โห มิดคันเร่งครับ <laughs> โอ้สุดยอดครับนี่ คนขับกระแรงครับรถกระแรงครับ โอเคครับพี่น้องไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ